ต้นหอมตอบตรงไม่กั๊กทำไมเลือกข้างโยเกิร์ตมากกว่าพีเค หย่ากันแล้วแต่ดูเหมือนเรื่องราวจะไม่จบง่ายๆสำหรับอดีตคู่รักโยเกิร์ตและพีเคที่ไม่กี่วันก่อนเพิ่งมีประเด็นเรื่องเงินเงินทองทองถูกเปิดเผยออกมาถึงขั้นต้องใช้ทนายดำเนินคดี ขณะที่ล่าสุดดีเจต้นหอมที่ตอนนี้กลายเป็นพี่สาวคนสนิทของโยเกิร์ตทำไมถึงเลือกฝั่งนี้ทั้งที่ความจริงก็สนิทและรู้จักกับพีเคมานาน ต้นหอมบอกว่าโยเกิร์ตตอนนี้เซ็ตชีวิตได้แล้วมีคอนโดมีที่อยู่มีการงานที่ดีไม่น่าห่วงเหมือนตอนแรกที่ออกมายังไม่มีที่อยู่ก็ต้องมาอยู่บ้านเพื่อน ถามว่าโยเกิร์ตใช้ชีวิตฟุ่มเฟือยไหม ก็ตอบตามที่เห็นในอินสตาแกรมในสมัยที่เขาอยู่ด้วยกัน ถามว่าเขาใช้เงินเยอะไหม หาได้เยอะ ใช้เยอะมันเป็นเรื่องปกติ เขาเป็นคนที่วางแผนการเงินค่อนข้างดีหอมก็ถามเขาตลอดว่ามีอะไรให้กังวลไหม เขาก็บอกว่าไม่ต้องกังวลพี่สาว เดี๋ยวเจอกัน คนรอบข้างให้กำลังใจเขาอยู่แล้ว คนที่อยู่เคียงข้างเขามันเยอะอยู่แล้ว ไม่ใช่แค่เพื่อนๆ แต่รวมถึงคนที่ติดตามข่าวสารและคิดว่าเป็นคนหนึ่งที่น่าเห็นใจในทุกๆเรื่อง ในวิกฤตต่างๆ มันก็ทำให้ตัวเขาโตขึ้น ต้นหอมเล่าต่อว่า ตัวเองไม่ได้เป็นคนกลางของเรื่องนี้ วันที่มีปัญหาก็เลือกข้างโยเกิร์ต หายจากชีวิตพีเคไปเลย เอาจริงๆ หอมรักโยเกิร์ตก็มาจากพี่พีเคอยู่แล้ว ในวันนั้นคนนี้คือผู้หญิงที่ดีที่สุดของเขาแล้ว ต้นหอมก็ต้องรักคนนี้ คนนี้ดีมาก เขามาช่วยชีวิตพี่ ทำให้พี่เป็นคนที่ดูแลเขาเราฟังเรื่องพวกนี้บ่อยๆ เราก็อิน เราก็รักพี่พีเค เราก็รักโยเกิร์ตไปด้วย พอวันหนึ่งที่เกิดอะไรขึ้นเราก็เลือกข้างที่จะอยู่ความถูกต้องอยู่แล้ว เราช่วยคนที่ลำบากที่สุดณตอนนั้นก่อน ถึงแม้หอมจะไม่ค่อยคุยกับพีเคเลย แต่หอมก็ส่งดาด้ามาตูมหรือคนอื่นๆ เข้าไปคุยว่าเป็นยังไง การตอบรับของเขากับน้องๆก็เป็นยังไง ก็ได้คำตอบว่า โอเค เราไม่ควรเข้าไป แต่ยังรักและปรารถนาดีเสมอ เพียงแต่หอมรู้สึกว่าณวันนี้ในการเข้าไปหาเขา มันเป็นเรื่องที่ยาก ยิ่งไม่ได้คุยกันนานๆ มันก็ไม่รู้ว่าจะต้องเข้ายังไง ยิ่งพอมีเหตุการณ์เหมือนมีข่าวคนละฝั่งกันอย่างชัดเจน ในเมื่อหอมเลือกข้างนี้แล้ว ก็รู้สึกว่าไม่ควรเข้าไปหาเขา แม้ว่าหอมชัดเจนจะอยู่ฝั่งนี้ แต่ก็ไม่ได้คิดไม่ดีกับเขา ยังปรารถนาดีกับเขาเสมอ แต่มันไม่มีช่องให้หอมและน้องๆ เข้าไปอยู่ตรงนั้นมากกว่า มันไม่มีพื้นที่สำหรับเรา พื้นที่นั้นมันอาจจะเต็มไปด้วยความอบอุ่นฝั่งเขาไปแล้วให้กำลังใจทั้งคู่ เพียงแต่พี่พีเค หอมก็ขอให้กำลังใจอยู่ห่างๆ มันไม่มีโอกาสจะได้แสดงความห่วงใยตรงนั้นไป พออยู่ฝั่งโยเกิร์ตแล้วจะไปบอกพี่พีเคสู้ๆนะ มันก็ดูเฟกไปแล้ว หอมคิดว่าไม่ทำดีกว่า แต่หอมก็ยืนยันว่าไม่ได้คิดอะไรไม่ดีกับเขาเลย อยากให้ทั้งคู่ก้าวผ่านอุปสรรคหรือสิ่งไม่ดี กลับมายืนในจุดที่ดีด้วยกันทั้งคู่